วัดนี้วันนี้พาท่านผู้โชคไปใช้เบ็ดใช้มองตามเคยเนาะวันนี้มีนายพานแล้วมีมีนายพานมานำแล้ววันนี้มาทำการสองคนเนาะมีนายพานผู้นึ่งแล้ววันนี้เพิ่นสองสามติดก้อนเพิ่นติดภารกิจใหญ่ ินสำเร็จภารกิจแล้วกลับมาหาเสวิตเชียมองตามเคยเนาะไปติดตามนตองกันเลยเนาะว่าสิเป็นยังไงเนาะมานบ่พอไจะยู่ได้กินอยู่บ่เนาะช่ำซื่อนนะ่าจะล่มแห้งเถอะไป เพื่อที่ไปวิทนี้บอมันฮับฮับอเพื่น่ะมื่อพ่อไปใช่รอนพูดหรอเ่รอมน,นมีตู้พูดเลยตู้ชื่อป่านเลย,เลยพ่ไ็ไ่ใช่ใช่ในะบอน้ำอพอพองใไ้เจ้าลัม มีรอเน้อซื้อองนะเอาใส่ไปตามรอทั้งน้ใส่แล้วป่ไใ่แล้วบุ้งเท้าดีบุทึกเลยปาบนั้นปใส่บรามันมใช่มือไวหลายหลายใช่รนึ่งัวเก่าทึกดีนะมนใส่วางตัดออก หลอดผู้ใดหลอดภาพแล้วใส่หอ้ก็บมอง่าเลยลายใช่นี่เราก็ขึ้นไปใช่เชิงนั้นนี่เราข้ามไปใช่ผาพุทหยาบบ้ยาบจะเมื่อ đi thì là vô phòng luôn qua chúa cha hầu hết mà say đây là cột lập bà thầy Say mới sao nè, cúc là đủ chỗ cái tu điều tu vật nhảy Hãy Nhay, hết ác này, ảnh lịch hôm thầm tìm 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 tawa tete, tete, tete. นมากะระวงมาบอกวลมา มองแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเอาดูละนั่งคีข้ามจังหอย่างยามองนะเามาที่เดมะมา้งี่เออมาลโค้งนี่ยไก่ลักไก่ลักลโค้งมานี่ หลังไพจีสลี ลองยามมึงเนาะหมานอยู่พี่น้องเอ้ยพพอไพอไไดด้้ดยามตัวก็ขึ้นเบิง่งพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่มานะคนหมานเลยหมานน้ำวัอน,นี้นายผ่านมาวันนี้ข้าข้าโตซื้อมา มือละหา้าห้าพันบาทดีอยู่พี่น้องเลยในผ่านเพื่อนยังมาไม่นะเลยยังมั่นปดอย tham quan khung bóc giả mò nhá nhiều giờ 4 giờ mì nó kia còn chè chết oh สิบหตัวเขียดคือเอ้อเขียด้

Og hårene går fort. อ้าทื่ดีห้าม,มองน้อยมองมอกขาดขาดกัน <laughs> โอ้ฮะพม่าสิตอนมีนี่ oh, uh -huh. yeah. แหลมมาหลอดไปหอดฟุ้งแลยแกายกกไม้นี่ออน,นะาานี่สะนะืนไมออมาเหรอเออแคนั้นส่หมดแหลมมาอยูนตัอนี้ตอนนีไปบ่อนล้วน้อยปนละามันอยู่บรชุดูอยู่ในบ่แหลมน,นะ เนื้อขอคุณมักใช่ค